3. สามัญญวรรคหมวดว่าด้วยสามัญลักษณะ 22-29 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์11ประการ เป็นผู้ไม่สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญให้เพิ่มขึ้นได้ องค์11ประการอะไรบ้าง คือ นายโคบาลในโลกนี้ 1. ไม่รู้รูปโค 2. ไม่ฉลาดในลักษณะโค 3. ไม่กำจัดไข่ค้าง 4. ไม่ปกปิดแผล 5. ไม่สุมไฟ 6. ไม่รู้ท่าน้ำ 7. ไม่รู้ว่าโคดื่มน้ำแล้ว 8. ไม่รู้ทาง 9. ไม่ฉลาดในที่หากิน 10. รีดนมไม่ให้เหลือ 11. ไม่บูชาโคผู้ทั้งหลายที่เป็นพ่อโค เป็นจ่าฝูงด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลประกอบด้วยองค์11ประการนี้แล เป็นผู้ไม่สามารถเลี้ยงฝูงโคให้เจริญให้เพิ่มขึ้นได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม11ประการนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในจักษุ ธรรม11ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ไม่รู้รูป 2. ไม่ฉลาดในลักษณะ 3. ไม่กำจัดไข่ค้าง 4. ไม่ปกปิดแผล 5. ไม่สุมไฟ 6. ไม่รู้ท่าน้ำ 7. ไม่รู้ธรรมที่ดื่มแล้ว 8. ไม่รู้ทาง 9. ไม่ฉลาดในโคจร 10. รีดนมไม่ให้เหลือ 11. ไม่บูชาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญู เป็นผู้บวชนาน เป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสิ้นไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเสื่อมไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความคลายไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความดับไปในจักษุ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสละคืนในจักษุ 30 ถึง 69ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในโสตะ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในคานะ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในชิวหา ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในกาย ไม่สามารถพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในใจ 70 ถึง 117 ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ในธรรมารมณ์ 118 ถึง 165 ในจักขุวิญญาณ ในโสตวิญญาณ ในฆานวิญญาณ ในชิวหาวิญญาณ ในกายวิญญาณ ในมโนวิญญาณ 166 ถึง 213 ในจักขุสัมผัส ในโสตสัมผัส ในฆานสัมผัส ในชิวหาสัมผัส ในกายสัมผัส ในมโนสัมผัส 214 ถึง 261 ในเวทนาที่เกิดแต่จักขุสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่โสตสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่ฆานสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่ชิวหาสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่กายสัมผัส ในเวทนาที่เกิดแต่มโนสัมผัส 262 ถึง 309 ในรูปสัญญา ในสัทธสัญญา ในคันธสัญญา ในรสสัญญา ในโผฏฐัพพสัญญา ในธรรมสัญญา 310 ถึง 357 ในรูปสัญญาเจตนา ในสัทธสัญญาเจตนา ในคันธสัญญาเจตนา ในรสสัญญาเจตนา ในโผฏฐัพพสัญญาเจตนา ในธรรมสัญญาเจตนา 358 ถึง 405 ในรูปตัณหา ในสัทธตัณหา ในคันธตัณหา ในรสตัณหา ในโผฏฐัพพตัณหา ในธรรมตัณหา 406 ถึง 453 ในรูปวิตก ในสัทธวิตก ในคันธวิตก ในรสวิตก ในโผฏฐัพพวิตก ในธรรมวิตก 454 ถึง 501 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม11ประการก็ฉันนั้น เหมือนกัน เป็นผู้ไม่สามารถพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสิ้นไป ในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความเสื่อมไป ในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความคลายไป ในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความดับไป ในรูปวิจารณ์ ไม่สามารถพิจารณาเห็นความสละคืน ในรูปวิจารณ์ ในสัทธวิจารณ์ ในคันธวิจารณ์ ในรสวิจารณ์ ในโผฏฐัพพวิจารณ์ ในธรรมวิจารณ์ สามัญญวรรคจบ